อะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โลนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคกรหันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นมาโอกาสนี้เป็นโอกาสฟังธรรมเป็นโอกาสปฏิบัติธรรมะไปในตัวด้วยการปฏิบัตินั้น คือว่าการกระทำตามที่พระพุทธเจ้าทรงกรับทรงชี้แจงแสดงไว้อันพระพุทธเจ้าของเรานั้นวันที่พระองค์จะได้ปรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์นั่งขัดสมาธิภาวนาที่วันนั่งขัดสมาธิเสร็จ พระองค์เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายมือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายนั่งใต้ปาพินพระพักไปทางทิศตะว,วันออกเมื่อพระองค์นั่งขับสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็ตั้งสัต์อธิฐานในจิตใจของพระองค์ว่าการนั่งสมาธิภาวนาครั้งนี้จะให้เป็นครั้งสุดท้ายจะให้ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นจุดใหญ่สำคัญทางหากว่าไม่ได้ตรัสรู้ ก็จะไม่ลุกไปมาในที่ใดๆทั้งหมดจะนั่งอยู่ที่นี้ให้เป็นที่ตายพูดง่ายๆอย่างนั้นเรียกว่าพระพุทธ้าตั้งสัจจกอธิษฐานลงไปว่าจะไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์กิเลสกิเลสลาคะโทสะโมหะ สังขารลมานกิเลสมานอะไรทั้งหมดยังไม่วันไหวไปตามเรื่องอะไรทั้งหมดเมือลวดเมื่อเชือ่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามทีจะไม่ลุกหนีจากการนึ่งสมาธิภาวนานี้เป็นอันขาดเว้นเสียวแต่ได้ตัดสลูเป็นสัมมาสัมพุทธเจา้าเท่านั้น อันนี้คือว่าพระพุทธเจ้าก่อนจะได้ตัดจากกิเลสตัณหามานะทิฏฐิในโลกนี้ขาดลงไปได้นั้นมีจิตใจอันสูงส่งแน่วแน่มั่นคงที่สุดเมี่วว่าเด็ดขาดลงไปไม่มีความทอแท้อ่อนแอในหัวใจประการใด เรีอบรวงกำลังจิตกำลังใจของพระอ,องค์เต็มที่ยกจิตใจสูงส่งเมื่อพระอ,องค์นั่งขัดสมาธิภาวนาเสร็จเรียบร้อยแล้วพระอ,องค์ก็ลวกอุบายภาวนาว่าจะเอาอุบายใดเป็นอุบายภาวนา <c oughs> พระองค์ก็กำหนดได้ว่าลมหายใจเข้าออกเป็นอุบายภาวนาดีที่สุดลมนั้นมันผ่านเข้าไปโซดเข้าไปเลี้ยงร่างกายก็ผ่านดวงใจเข้าไปเวลาลมออกนาก็ผ่านดวงจิตดวงใจดวงจิตดวงใจคือจิตผู้รู้อยู่ ละองตั้งสติละลุกเต็มที่ใจก็มั่นคงไม่ปล่อยปากละเลยเหมือนแต่เก่าพระองทำสำคัญโยวานี่เป็นลมหายใจเข้านี่เป็นลมหายใจออกโยทุกเวลาไม่จิตคิดฟุด้งซ่านไปที่อื่น ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกพระองค์จดจ่ออยู่ในดวงจิตดวงใจผู้รู้ของพระองค์ตั้งงอนระวังรักษาตั้งใจกำหนดอยู่รู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งลมหายใจเข้าออกคือว่าเอาลมหายใจยึดเหนี่ยวไว้ไม่ให้คิดไปอย่างจิตใจธรรมดา โวยอำนาจพละกกำลังในน้ำพระทัยใจพระพุทธเจา้าเรียกว่าทำจริงเอาจริงและในขณะที่ลมหายใจเข้าไปลมหายใจออกมาพระองค์ก็กำหนดมรณะภัยคือความตายไว้ด้วยคนเราทุกคนพระองค์เองก็เหมือนกัน ถ้าลมหายใจนี้ออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตายหรือหัวใจเข้าไปแล้วลมหายใจไปติดขัดเข้าออกมาไม่ได้ก็ตายในขณะเดียวท่านก็นมกถึงความตายที่จะมาถึงองค์ของท่าน แน่มั่นคงใจไม่หลงไหลไม่ลืมไม่ขาดสติสัมปชัญญะนั่นพระภัยใจพระพุทธเจ้าก็สงบระงับเป็นคณิกะสมาธิเป็นอุปจารสมาธิเป็นอัปปนาสมาธิที่ว่าจิตสงบตั้งมัน่นไม่ออกไปผายนอะ จิตใจดวงผู้รู้อยู่แล้ยว่ามั่นคงลงไปในจิตใจของพระองค์จริงๆทุกลมเข้าทุกลมออกไม่ประมาทมัวเมาเอาจริงทีเดียวเมื่อจิตใจมั่นคงหนักแน่นไม่โลเลลังเลสงสัยแล พระองค์ก็กำหนดรูปนามกายใจนี่แหละว่านมามบรูปังอนิจจังนามเลยรูกกายใจนี้ไม่เที่ยงทั้งภายนอกและภายในไม่มีอะไรเที่ยงทั้งกายทั้งจิตหรือตลอดในโลกนี้จะเป็นผืนแผ่นดินท้องฟ้าป่าดงภูเขาดวงพระทิตย์จันทร์ที่อยู่ในโลกอันนี้ก็ไม่เที่ยง ไม่คงคิ่ไม่เป็นอยู่อย่างนี้เมื่อหมดอายุไขของแต่ละอย่างละอย่างก็ลงโซวความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใดทั้งนั้นเมื่อพระองค์มากำหนดกายวาจาจิตของพระองค์เห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นด้วยยาณด้วยปัญญาอันวิเศษละกิเลสตัดก,กิเลสความโกรธความโลภความหลงได้เด็ดขาดจิตใจของพระองค์ก็ไม่มายึดหน้าถือตาไม่มายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเราอีกต่อไป พระพุทธเจ้าได้ตรัสสลระโพธิญาณได้ตรัสโลระอนุตตรสัมมาสัมพโพธิญาณเป็นสัพพัญญูพุทธะเรียกว่ารูกแจ้งโลกรูปแจ้งธรรมจิต <c> เ <oughs> <c oughs> อาวิชาตันหามัวเมาอยู่ในโลกนี้โลกหน้าโลกไหนก็ไม่มีในน้ำสะทายใจพระพุทธเจ้า ได้นามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติบังเกิดขึ้นในโลกแล้วปราศโลเป็นองค์พระพุทธเจ้าขึ้นมาเรียกว่าพระองค์ถึงแล้วพึ่งความพ้นทุกข์ถึงนิพพานน้ำประทัยใจพระองค์ไม่หวั่นไหวมีเลสานสังขารานก็ไม่มา ทำให้พระองค์ได้เดือดร้อนต่อไปอีกงนำมาจากพระองค์นั่งสมาธิภาวนาแม้พวกเราทั้งหลายก็ต้องปฏบิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาจนกว่าจิตใจจะได้สำเร็จมรผลถึงซึ่งนิพพานถ้ายังไม่เห็นแจ้งพระนิพพานด้วยตนเองจะมาหยุดอยู่ไม่ได้ จะต้องโดมจงกรมจะต้องนั่งสมาธิภาวนาทางรูปร่างกายไม่ว่าร่างกายจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะไปมาที่ไหนก็ภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกด้วยไปจนกว่าจิตใจจะได้สงบประงับตั้งมัน่นเห็นแจ้งในธรรมปฏิบัติเห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา จริงๆไม่ใช่เพียงเราจำฟังกันเท่านี้ต้นความธรรมในใจให้แจ้งกระจัดโนโลกละตัดปล่อยวางกิเลสความโกรธได้เด็ดขาดกิเลสความโลภความอยากได้ในใจได้เด็ดขาดกิเลสความหลงในใจนั้นได้เด็ดขาด เมื่อสาวกทั้งหลายได้ฟังธรรมคำสอนจรกพุทธเจ้าทำตามที่พระองค์ทรงตัดมีปัญจวัคคีทั้งห้ายังได้สําเดจนกผลจะดงขันทั้งห้าถึงรูกเวทนาสัญญาสังขารยิมญานว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เด็นอัลตา <c oughs> ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ในธาตุในขันในหน้าในตาในตัวในตนนี้ความจริงมันไม่ใช่ตัวตนของเราเลยจิตมาหลงยึดเอาถือเอาความสุขความทุกข์มันบังเกิดมีขึ้นในรูปร่างกายสังขารนี้ความหลงความไม่รู้เมื่อพระองค์รู้แล้วเข้าใจแล้วก็นำมาสอนสาวกสาวิกาสัทธาญิโยมทั่วไป ใครมีบุญบารมีกำลังจิตใจพอจะรู้ได้เข้าใจไม่เลือกว่าคารืหัดและบรรพชิตในสมัยครั้งพุทธกาลน้นท่านได้บรรลุมรรคผลเป็นพระโสดาเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคาเป็นพระอระหันตาสุดยอดชื่อว่าสมัยนู้นมรรคผลนิพพานเจริญรุ่งเรือง ไม่เหมือนยุคเราสมัยเราที่มาเกิดนี้เรื่อว่าสมัยท่านเจริญด้วยความสุขจิตสุขใจจิตใจไม่มีความโกรธก็เป็นความสุขจิตใจไม่มีความโลภก,ก็เป็นความสุขจิตใจไม่มีความหลงไปตามอำนาจกิเลสลาคะโทตาโมหะก็เป็นสุขยอดโลกเนื่อว่าสูงสุดแห่งความสุขทั้งหลาย การจเจริญภาวนาในทางาพาุทธศาสนานี้จึงมีจุดหมายอยู่ที่ตรงนี้แม้จะเรียนทำคำสอนของพระพุทธเจ้าถึงแปดหมืนสี่พันพรระธมรกันจบถ้าไม่มาปฏิบัติภาวนาละกิเลสในใจของตัวเองก็งไม่รู้ื่วงรู้ลาวอยู่นั้นแหละ อยานั้นพุทธศาสนานี้เป็นศาสนาที่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงตัดไว้จึงจะเข้าใจในพระพุทธศาสนาเพราะว่าพระพุทธศาสนานั้นถ้าหากว่าไม่มีพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสโลสียก่อน ม่มนุษย์และเทวดาอินพรมคนทั้งโลกก็ไม่มีใครสามารถที่จะบุกเบิกไปสู่นิพพานได้เพราะว่ากิเลสตัณหามานะทิฏถิอของสัตว์โลกนั้นมันยวดไว้ถือไว้ผูกไว้มัดไว้ไม่ให้ไปที่ไหนไปไม่ได้ ก็ได้ฟังธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วสาวกทั้งหลายไม่ว่าหญิงชายคาริหัดแกนักบวชท่านไม่นิ่งนอนใจลุกขึ้นเจริญภาวนาไม่หลงไหลยอยู่ในความสุขความทุกข์อันเป็นธรรมดาโลกนี้ท่านลุกขึ้นภาวนาทำใจให้สงบตั้งมัน่น คนที่าจรณาเห็นแจ้งในหลักอนิจังทุกขรังอนัตตาละกิเลสความโกรธความโลภความหลงหมดสิ้นไปเหมือนพระพุทธเจ้าเข้าสู่นารผ่านได้นั่นและเป็นสุดยอดแห่งพระพุทธศาสนาสุดยอดแห่งการภาวนาถ้ายังไม่เข้าใจตอนนี้แล้วก็ได้เชือว ยังไม่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแม้จะบวชก็บวชเพียงแต่ว่าเป็นสมสมมติให้เป็นพระแต่ว่าจิตมันยังไม่เป็นพระจิตมันยังเป็นคนอยู่เป็นสัตว์อยู่ก็มีเมื่อใดตัวเองตั้งใจชำระจิตใจนี้ให้บริสุทธิ์ของใสสะอาด ปราชากมุ่งกินโทษได้ด้วยสติปัญญาวิชาความรู้ภายในนั้นยิงจะเข้าถึงพุทธธรรมคำสอนของพระพุทธเจ,าจ,าจา้าจริงๆแล้วว่าไม่มีความสงสัยในทานในศีลในภาวนาเมื่อไม่มีความสงสัยแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติเ่อยไป นม้นว่าวันคืนดวงนปีจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามจิตใจของผู้ปฏิบัตินั้นไม่มีเปลี่ยนแปลงมน่งหน้าโดนหน้าไปท่าเดียวตั้งใจบริกรรมภาวนาอยู่ทุกขณะทุกเวลาจนกระทั่งทุกลมหายใจเข้าออกก็ภาวนาได้ มองเห็นภัยอันตรายที่จะมาถึงตนได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกน้อนพระทัยใจภาษาวกเจ้าในทางพุทธศาสนาท่นกิริล์เล่งเล่งภาวนาปฏิบัติบูชา,ายนได้สำเร็จนักผลเห็นแจ้งพระิพพาน,านตามสเสด็จพระพุทธเจ้า จึงจัดว่าเป็นผู้เข้าถึงพุทธศาสนาเพราะว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาผู้รู้ไม่ใช่ผู้หลงเมื่อเข้าถึงได้ละกิเลสลาคะโทสามวหะของตนให้เบาบางหมดสิ้นไปจึงชัวเป็นผู้จบรรมจันทร์ไม่มีความลังเลสงสัยประการใดท้า าผู้ปฏิบัติทมให้ถึงสุดยอะคือโลกและกิเลสตัดกิเลสจนหมดแล้วมันก็หมดเรื่องที่เราทำอยู่ปฏิบัติอยู่มันยังไม่จบเรื่องเรื่องกิเลสมันเยอะแยะที่จะให้ลุ่มหลงมัวเมาติดข้องทัวพันอยู่มันยังไม่ปล่อยไม่วางจึงจำเป็นทุกๆคนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้พบพุทธศาสานาแม้จะไม่ได้พบองค์ระสันาสัมพุทธเจ้าก็ตามแต่ว่าภายในห้าพันปีนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดวางศาสนาของพระองค์ไว้ให้มนุษย์คนเหล่าพร้อมด้วยเทวดายินสมพพประพปฤติฏิบัติเลิกละกิเลสในจิตในใจของตนได้ ถ้าทำตามปฏิบัติตามเราก็มีหน้าที่ทำตามปฏิบัติตามคือว่าให้นั่งสมาธิภาวนาให้ได้ทุกทกคืนก่อนจะหลับจะนอนนั้นอย่าประมาทเม้จะเป็นเวลานิดหนึ่งหน่อยหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่ทำไม่ปฏิบัติทางที่จะเป็นไปก็คือทางภายในไม่ใช่ทางภายนอก ให้นายตัวกายเราก็น,นั่งอยู่นี้จิตก็ผู้รู้ผู้เห็นผู้ได้ยินได้ฟังอยู่จิตดวงผู้รู้ได้ยินได้ฟังอะไรอยู่ก็ให้รวมจิตใจเข้าไปตั้งให้มั่นเอาให้จริงในจิตใจนั้นจึงจะเข้าใจในธรรมะคำสอนของพระถุทตเจ้าตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าคิดเดาเอาหมายเอาตามสัญญาอารมณ์ต้องทำต้องปฏิบัติต้องลุกขึ้นทั้งกายวาจาจิตตัวเราทุกคนเลยจะต้องทำใจให้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาข้อแรกข้อต่อมาก็พิจะะารณาในหลักอ,อนิจจังทุกขังอรตาให้จิตใจนี้รู้เข้าใจว่า อะไรอะไรทั้งหมดไม่ใช่ของเราเป็นของโลกเขาที่ว่าให้ความสุขนั้นก็ไม่จริงเพราะคนเราถ้าพู้ารณาดูความจริงแล้วตั้งแต่เกิดจนแก่ตั้งแต่แก่จนตายมันหาความสุขสบายไม่ค่อยได้คนเราเมื่อวันจนเด็กจนหนุ่มก็มุ่งหมายว่าให้ถึงวัยแก่วัยชราเส่ยก่อนจึงจะบำเพ็ญทานหลักษาสีภาวนา อองจริงชีวิตของคนเราไม่แน่นอนวันนี้อาจจะเป็นวันตายเราก็ได้คืนนี้อาจจะเป็นคืนตายของเราก็ได้จะเอาอะไรมาแน่นอนได้ดูหยุดนี้ผู้ปฏิบัติภาวนาท่านเจียงให้ลุกขึ้นตื่นขึ้นตั้งอกตั้งใจภาวนาเอาให้มันเด็ดขาดลงไป ในเล่าในหัวใจนั้นถ้าหาว่าเราตั้งใจภาวนาเอาจิตใจให้แน่วแน่มั่นคงจริงๆก็ว่างได้บรรลุมรรคผลไม่ว่ายุคใด,ดสมัยใดเป็นไปได้ทั้งนั้นแต่ต้องอาศัยการประกอบกธรรำให้เกิดให้มีขึ้นในจิตในใจจริงๆเพราะ พระธรรมวินัยสัตวุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นจะต้องปฏิบัติบูชาภาวนาไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วก็จะได้จะบังเกิดมีขึ้นก็ไม่ได้ต้องทำต้องปฏิบัติต้องภาวนาในใจทั้งกายวาจาจิตก็ต้องตั้งอยู่ในความสงบแน่วแน่มั่นคงไม่ลหลงไหล เมื่อใจนี้ไม่หลงไหลไปในที่ดใดๆมีความเชื่อมั่นในธรรมะปฏิบัตินั่งก็ปฏิบัติยืนก็ปฏิบัติเดินไปมาที่ไหนก็ปฏิบัติบูชาอยู่เมื่อทำอยู่ปฏิบัติอยู่อย่างนี้แหละชื่อว่าสาวโกสาวกของพระพุทธเจ้าผู้จะเข้าไปสู่พระนิพพาน เกีย่าไม่ได้จะต้องทำจะต้องประกอบให้เกิดให้มีขึ้นในนั้นทกลองหายใจเข้าออกเราท่านทั้งหลายยาเลืกประมาตตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาเรื่อยไปสิ่งที่เรามุ่งมาตารธนาก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ไม่ไกลนักนั้นเมื่นี้ ท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหน,นดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาละจนีสัพพิโยวิวัชันตุสัพพโลโคมินัสตุมาเตภวตัตวันตรายโย สุขีตีคายุโกภาวะาพิวาธนาสีริสนิจังวุทธาปัจ,จายโนยัตตารโอธรรมนาวัฒนติอายุวันโนสครังภะลัง